ว่ายน้ำข้ามเกาะ
ว่ายไปไหนอะเกาะฟอร์ด
ข้างหน้าเลยหลังหิน
ก็คือหลังหินนี่มีเกาะฟอร์ดอยู่โอ้
ก็ว่ายตาม
my god
อ๋อไอ้ฟอร์ดเดิมนั่นไงที่เราเคยว่าไปอ่ะ ที่ผมถือลังกล้วยพี่
โอ้โหเหี้ย
จะเลี่ยนใช่ไหมผมเอาบันเดอร์ไปสองพอ
ไปเว้ยสัตว์
รีแลกซ์หน่อย
นาวิซิลไอสัตว์มัน
ผมเปลี่ยนดาบครับ
นาวีซิลเว้ย ไอ้เหี้ยไม่มีโรบอทก็ต้องว่ายเอา เรื่องสมบัติอะไม่เกี่ยงหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วฉลาม
สมบัติไม่เกี่ยง
ฉลามมาแล้วนะ
เอางี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแอบ บนเรือมันใช่ไหมรอมาทำเสร็จ
อืมใช่
แล้วก็รอจนมันจะไปขายเลยไหมล่ะเราไปล่อมันที่ขายเลย
ระหว่างแอบ
เออเราไปล่อมันที่ขายดีกว่า
เราก็เกรียนมันได้นะ
เห็นไหม
อุ้ยเสียงเพลงขึ้นแล้ว
เฮ้ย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 
ไปรอไปรอบ
ไอ้เหี้ยแจ็คตายแล้วน่ะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอากูแล้ว เหลามาดิเจ มึงเอามาเอาอาหารตรงนี้ได้ ยอมเสียทนาย1 เม็ด เพื่อของเพื่อน เพื่อความสุข เฮ้ยมึงอย่าโผล่มากระเนกกูนะเฮ้ยมาตัวที่2แล้วอีอ่ะ
รอชุบกูได้ไหม
เอาอาหารไปเจ
กูขี้เกียจแดกอะเด็ก
โอ้ยเอากูอีกแล้ว
วางไว้วางไว้วางไว้
ต้องขึ้นไปเติมกระสุนเรือมาแล้วว่ะกูว่านะ
กูต้องเก็บของอาหาร
เออมันกลับผมอีกตัวนึงมา
แจ็คมานี่ก่อน
ฮะ
กูฝากมะม่วงไว้ก่อนนะกูฝากมะม่วงไว้ไปไปไปไอ้เหี้ย
เออมึงเอาของแรงใส่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนกูเอาเพิ่มมา5
เอากล้วย
ไปดิไปดิไปดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย รันทดไหวสัตว์มาว่ายน้ำข้ามทวีป
ภารกิจนี้ยากยิ่งยวด
<laughs> เอากล่องใส่อาหารนะแล้วว่ายน้ำมีแล้วเราก็สู้กับฉลามไปในตัว
โอ้โหเฮีย
แต่แกเลียนทำสี่เราโอกาสตายเราไม่มีเลยนะเว้ยเราตายปุ๊บเราต้องแบบนี้เลยนะเกิดเรือเลยนะ
หนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิต
ชีวิตเดียวนั้นอ่ะแล้วงานนี้เราไม่พลาดเราก็กินเต็ม
อุ้ยเสียงปืนใหญ่
อุ้ยเสียงปืนใหญ่ซัดแล้วว่ะบอสแล้วมั้งน่ะ ทันการแล้วเนี่ยแจ็ค กูมุดน้ำด้วยเหรอ
มันทำนานแล้วด้วยไอเชอร์บอก
มันทำนานแล้วเหรอ
ใช่
ผมขออนุญาตมุดน้ำทุกคนเพราะว่ามันน่าจะเร็วกว่าไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยฉลามมาแล้วไอ้เว้ยเลย
กูไปแล้วไอ้กูซัดจำอ้าว
เอาดาบเหลาหน่อยเลย ไม่งั้นมันก็มากวนอยู่เรื่อยๆอ่ะ
กูจำแล้วกูจำแล้ว
เอาอาหารบอกจะได้หยุด
เดี๋ยวเราจะไปแอบบนเรือเขานะครับที่ทำอยู่น่าจะเป็นเรือแกเลียนลำใหญ่สุด
เรียบร้อยไหมน้องเอา
กูจะแดกอาหารแม่ง
ได้ยัง โอ้ย
<laughs> เราจะทำแบบขโมยอาหารมาได้ปะวะว่ามันมีจังหวะปะ
น่าจะมีต้องดูก่อนเพราะมันน่าจะอยู่ชั้นบนเรือกันอ่ะชั้น2ไม่น่ามีคน
เอาไปซ่อนอะ เอาอาหารไปซ่อนไอ้เหี้ย
ก็เลยก็เอากล่อง storage ที่กูว่ายมาเนี่ยดูดให้หมดเลย
นี่
เรา
ทิ้ง
ผมรู้แล้ว
ยืนแดกมันไม่
เราแม่ง
เดี๋ยวเรา
ได้หรอก
ไปแอบชั้นสองใช่ปะตอนระหว่างมันขับเรือแอบเอากล้วยไปทอดอ่ะ
ติดตั้งติดตั้งติดตั้ง
<laughs> แล้วพอมันเก็บใช่ไหมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอากล้วยไปทอดอีก
มันปักธงอะไรมาวะ
ไม่รู้อ่ะกูยังไม่เห็นเงาเรือมาเลยเนี่ยคลื่นสูงจัด
ริปเปอร์ แดงๆนะ โหเฮียแต่เงือกขึ้นว่ะให้ว่ายมาก็เสี่ยงอยู่เนี่ย เหนื่อยฟรีไหมเนี่ยไอสัตว์
เออแต่ว่าถ้ามันไม่รู้แล้วเราลองติดเรือไปถ้ามันไปขายริปเปอร์แล้วก็ค่อยข้ามตรงนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยกูเห็นเรือแล้วกูเห็นเรือแล้วโอ้โหคลื่นจะสูงอุ้ย กูโดนฉลาม
เฮ้ยเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วโอ้โห
กูโดนฉลามสองแจ็ค
ทำเสร็จแล้ว
กูจะตาย ไม่นะจะมา
แจกอาหารไว้
ยุ่งกับฉันนะ
พี่เจก็อยู่ไกลเกิน พี่ regroup regroup ก่อน regroup ก่อน
มึงไหว้มั่วทิศนี่มา
นี่ไง ไม่กูมาถึงข้างหน้ามันแล้วเนี่ย
มึงไหว้ฉีกไปทางนั้นน่ะ
กูซัดอ้าวเลยไง
มึงไหว้ตรงมานี่เลยนะ
กูซัดอ้าวเลยอ่ะ
ฉลามจะไปกัดพี่เจอ่ะผมยิงให้แล้วนัดนึง
ริปเปอร์
โหกูต้องเสียกระสุนได้
พี่หันไปยิงอีกนัดนึงผมยิงให้อีกนัด
ตายหนึ่ง
สองตัวเลยพี่
โอเค
ตอนนี้พี่ต้องรับ damage นะ
กูไม่รับอุ้ยกูต้องรับไวสัตว์ เฮ้ยขาดอีกดาบเดียวดาบเดียวดาบเดียว แจ็คขออาหาร
มาดิมาดิ
อุ้ยเหี้ยเรือมันเป็นสีเขียวเรืองแสงด้วย
แล้วปิงกูต้องแบบ กูก้าวพริบตาไปได้ไม่เท่าไหร่
เอาอาหารมาดิ มา
เสร็จแล้วนี่ใช่ปะ
เสร็จแล้วก็บอกแล้วแกเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
พี่ผมขอเปลี่ยนอาหารหน่อย
มาดิ
เอ้ยผมจะถึงก่อนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปขึ้นไปตายนะ
ใบดาวปะน่ะ
อาหารพร้อมบอก
เฮียใบดักใบดักนะ
ผมว่า stealth ได้ปะเนี่ยใบดาวนะพี่
ไม่ง่ายนะ
บึ้มมันเลยเป้าบึ้มมันเลยเป้างั้นน่ะเปลี่ยนแผนไหม
บึ้มมันเลยไม่น่า
มีคาถาวะล่ะเฮ้ยมันส่องมาแล้วโอ้โห
ใบดาวนะพี่
ใช่เหรอ
เห็นอีก เออแสงวิ้งวิ้งเลยเมื่อกี้
ฮะ มันต้องคนอื่นแล้วป่ะ
ตรงป้อมปืนอ่ะป้อมปืนก่ออ่ะมันส่องมาแล้ว
โอ้ my god
มันบอกว่าเนี่ย there are people in the water เนี่ยมันบอกว่า
เฮ้ย Discord lag ว่ะ
เห็น มันบอกมันเนี่ย
มันรู้นะพี่
โอ้โหจีน
มันบอกว่าเห็นคนในน้ำ
มันเห็นแล้วแหละ
โอ
โอ้ยเรีย้บร้อย
6 นาฬิกามันบอกอย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ย
ไม่น่าโปรนี่ไม่งั้นมันยิงผมในน้ำละ
กูออม ฉีกขวาเลยกูฉีกขวาฉีกซ้ายแยกกระจายเลย
เอ้ยพี่มันผมโดน
นั่นไง
dead shot มันบอก dead shot
อ้าวผมหมดนะผมเหลือแค่กล้วยอ่ะ
ดาบ
พี่มีคนดาบหลังพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยฉลามจะกัดกูกูตายว่ะ
ผมชุบได้ผมชุบได้ มันตายมันตาย
กูเอาเรือเลยดีกว่า
โอ้พี่ชุบไม่ได้ ผมตาย
Discord ก็ lag ไอ้เหี้ย
ขับเรือมามันเลยพี่ใกล้ๆ
กูอยู่บนเกาะนี้นะแนวปะล่ะ
ผมอาละ ได้พี่ถ้าพี่ยังอยู่ได้นะ
เดี๋ยวกูอีหมดรอ
ไอ้เหี้ยมันส่องกล้องมาอีกอะโอ้เหี้ยแทนที่จะขนเอาเวลาผลสมบัติ
มันน่าจะเห็นเงือกมั้ง
No boat มันถามว่านี่ no boat เหรอ
เนี่ย
บัดตบ ไม่ได้สเตล
ไอ้เหี้ยมันไม่เนียนตรงว่ามันส่อง timing มันแย่เหรอ มันน่าจะยังไม่ขนของอ่ะเท่าที่กูรู้อ่ะ
อย่างน้อยเรายังไม่ได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ
ไปเจมึงแอบอยู่ปะ
แอบอยู่
พี่หาระเบิดเลย
อย่าให้มันเห็น อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
ใช่เดี๋ยวกูรอมึงมาก่อน
ค่อยลอยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ได้
มันเซิร์ฟเดือดมันเซิร์ฟเดือด
มันวิ่ง
เหลือแต่กล้วย
ใส่ชุด Pirate Legend
พี่มีกล้วยเหลือปะน่ะพี่แบ่งผมไหมมันมี8ลูกคนละ4
4v1 กูสู้ไม่ไหวนะ
มึงเอามาปะล่ะมาแบ่ง
พี่มีกี่ลูกอ่ะ
4เอาไป2ไปคนละ2
ไอ้เหี้ยแจ็คมันเห็นกูปะวะ
อะไรอีกอะ
มันเห็นกู
นี่อย่างนั้นอ่ะ เหี้ยเอ้ย อีกแล้วเหรอ
มันตาย
ได้สวยเจตายหนึ่งใช่ไหม
พี่
ใช่
ต้ารอเก็บใบ
เดี๋ยวผม
กูไม่เหลืออาหารแล้ว
นวดก่อนค่อยไป
ผมนวด
ก่อนค่อยไป ไปเจยมเกาะเจหากันเผา เหลือกี่ตัว
เหลือ3
ห้ามาพี่
มันยิงปืนใหญ่ใส่มึงเจ
ปืนใหญ่ใส่กูเลยเหรอ
พี่ปืนใหญ่ใส่พี่อ่ะ โคตร
โอ้ยโดน snipe
มันอยู่บนเกาะทั้งนั้นอ่ะต้า
เฮล ตายอีกหนึ่งแจ็ค
สวยเจ
กูพยายามหาอาหารอยู่
ผมไปคุมเรือมันให้
เอาเลยมันกำลังขนสมบัติเลย
มีคนอยู่ตรงปืนใหญ่ต้า
โอเคพี่
ต้องเอาแล้วไอ้สัตว์อะไรก็ต้องเอาแล้ว
มันสวน เอาให้หน่อยต้า
ได้พี่
กูมาแล้วต้า
พี่ผมจะตายเหลือ2ผมตาย มันชุบอยู่
ชุบเหรอ ชุบเหรอไอ้หนุ่ม
XD
แจ็คนวดยาวๆ เฮ้ยลูกซองใกล้ๆกูเลย
Laughing
ตายไปดิเฮีย
น้ำเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่บอกหน่อย
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว
โอเคแค่นั้นแหละ
就是一个表情
สองชุด ให้แค่นั้นเอง ต้องเอาเรือหลักมาไอ้พวกเปรต
นี่
นะ
肯定是他妈嘲讽的。
เหลือตัวนึงก่อนนะในน้ำมากูเอามันเอง
ไปต้าดิไปดึงไปเคลียร์เกาะดิ ไปเคลียร์ระเบิดด้วยนะ
โดน1 เม็ด
พี่จะจอดเรืออยู่ตรงนี้พี่ยังไม่เอาเข้าไปนะ
มันขึ้นเกาะเหรอพี่
ใช่ขึ้นเกาะคนนึง
船没了，船没了。
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เรียบร้อย
ผมจะไปเคลียร์ระเบิด
ไม่มีอาหารอ่ะ
岛上，对吧？住这岛上，
เข้าไปแล้วคนหนึ่งเห็นปะ
一个人回去弄那
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
พี่ tower
在岛上待着。
อยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อม
โอ้ไม่เหลืออะไรกูเลย
แม่การยิงปืนใหญ่มัน
ตาขึ้นไปเลย
ยอดไปเลยวะ
พี่ทนายผมนะถ้ามันดักอ่ะ พี่เจ
กระสุนมันหมดมันดักแล้ว มันยังยิงอยู่
เฮ้
ตาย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 
ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี
ฮัลโหลฮัลโหล
ข้างบนตายข้างบนตาย
ฮัลโหลวิหายู อะไรวะ ลูกซอง snipe ไม่ตาย
ตายยังตัวนั้นอ่ะ
ยังมันอยู่ใต้ tower พี่ เลี้ยงให้หน่อย
เวง อีกเม็ดนึงขาดเม็ดนึงขาดเม็ดนึงมันโดดลงน้ำ
Ahoy!
ตายหมดนะไอตัวอยู่ในเกาะกูฆ่าแล้ว
แตก
เลย
โอ้ของหน้าเรือมันเต็มเลยมึงดูของตรงเรือมันดิที่จมอ่ะ โอ้โห
โอ้ดอง
ไอ้เหี้ยมันดองมาเท่าไหร่น่ะ
สตองโฮหายไปนะ
อยู่ในนั้นหรือเปล่า
ไม่อยู่
มันบึ้มจริงหรือเปล่า
ไม่แต่เหลือกันพาวธรรมดานะ
เงือกมุด
ตายหมดมันตายหมด โอ้ stealth เตก
ไม่มีอะตองหัวลงแล้ว
ตรงนี้มีแต่กล่องพวกเนี้ยอยู่ในเรือมาแล้วหรือเปล่าวะ
ไม่น่านะพี่
ไม่มีอ่ะ
ไม่น่าวะไม่งั้นระเบิดไปแล้ว
นั่นไงผมเจอแล้วพี่ระวังสตองโฮหน้าเรือ
บอกแล้วมันมีมันขนไว้ในเรือแล้ว
ฮะ เอ๊ะ
โอเค รูทของเลยเดี๋ยวกูของในเกาะไปเสิร์ฟ เต็มเต็ม ไม่รู้มันรู้ได้ไงมันอาจจะแบบ
เฮ้ยเฮีย
timing แย่ก็ได้อ่ะ
เห็นเงือกไง
อืม
มันก็เล่นไม่ใช่อันนี้นะมีไปดาร์กเวลเพนพเลรีเจนแล้วอ่ะ
ใช่ใช่มันเล่นมันก็มีประสบการณ์อยู่อ่ะ
เฮ้ยเสียงบั๊กเหรอ เฮ้ยมันจะบอก let's go back ว่ะ
มันจะกลับมาเหรอ
กูเห็น
โอเคมันบอกว่ามันจะมาขอบคุณ
ใช่ hug back let's go back
มันจะขอบคุณเรา
ดึงดองไม่อยู่ป่ะพี่
ได้
แต่ของในเกาะไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงชายหาดให้
อาหารนะเราต้องหาว่ะพี่
ในเกาะเนี่ยแบบมันฟาร์มเอาของมันก็ได้นะเพราะพี่ว่ามันมีกล่อง supply อยู่นะ เชื่อเหอะเพราะว่าในเกาะพี่ก็ไล่ฟาร์มแล้วแม่งโคตรน้อยอ่ะ
ชุดดำ
คือของมันน้อยมากอ่ะพวกตามกล่องอ่ะเหมือนมันเพิ่งฟาร์มไปอ่ะ
มันทำไปเก็บไปด้วยแหละ
เออดิน่าจะแน่นจัดอ่ะ ไอ้เหี้ยอีตอนแรกอีผู้หญิงชุด Pirate Legend อ่ะหรือผู้ชายไม่รู้แหละมันเห็นกูแล้วมันแบบ
ผู้ชาย
ผู้หญิง
เออมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ผมโดนตัวผู้หญิงนะ
ผู้ชายก็มีนะ
เออถ้างั้น
ผู้ชาย
ผมโดนตัวผู้
มีสองคนก็
ก็มีกูเจอผู้ชาย
หญิงอะ
คือมันเหมือนตอนแรกมันใช้ snipe ด้วยแล้วมันก็กระโดดทำเป็นไม่เห็นกูแล้วก็กระโดดมาทีเปลี่ยนเป็นลูกซองกะเอากูเม็ดเดียว เป็นไงละมึงว่ายน้ำไอสัตว์เกือบเมื่อยฟรีแล้วไม่ได้ไอ้เหี้ย
โนโบสปะล่ะโนโบสปะล่ะ
เป็นยังไง storage
นี่ไง
มีอยู่แล้วต้องหึมอ่ะไอ้แจ็คต้องหูอ่ะ
โอ้เปล่า
โอ้ยเหี้ยปิดกล่องเปล่า
มันอาจจะเอาของไว้ในเรือเปล่างั้นอะ
มีไม้
รีบดึงรีบดึงก่อนมันมาขอบคุณเรา แต่น่าจะเป็นฝรั่งนะไม่ใช่คนจีนปะฝรั่งนะตาพูดอังกฤษ
คนจีนแต่ว่ามันแปลเทคให้
คนจีนเหรอ อ๋อ คนจีน
โหกระโหลกเลือดแม่ง3 อันอะ
เอาว่ะทุกคน
อาหารไม่มีเลยว่ะ
Ahoy!
ของมันมากกว่าที่มันทำหรือเปล่าวะเกาะฟอนเนี่ยน่าจะมากกว่าปะ
ใช่มันน่าจะทำอย่างอื่นมาด้วยอ่ะ
ทำอย่างอื่นมาด้วยเนี่ย
โหไอ้เหี้ย supply มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะฮัลโหล
เจมดำ เหลือเจมเขียวอะพี่อย่างอื่นมันต้องเอาไปละ
บวกต่ออีกนะเดี๋ยวมันมาเอาคืนอยู่แล้ว
เกลียนแม่งอ่ะผมขึ้นไปตรง tower เรามันหันหลังมาก่อนแล้วค่อยยิงอ่ะ
เอ้ยดูเรือด้วยนะกูรีบดึงของลองอยู่
ได้พี่ผมดูให้
ในนี้ก็มีแค่เกมเขียวนี่
โอ้มีแต่ storage เปล่าเหี้ยอะไรของพวกมึงวันนี้ไปรุ่น
มันยัดเรือหมดเหรอในนี้มีแต่กล่องช้าแล้ว
สี่ห้าอันแล้วอะคือไม่มีอะไรเลย
แต่อาหารเราน้อยจริงไอ้เหี้ยกูกินกล้วยสู้กับมันอ่ะมึงว่า
ผมกินกล้วยจนหมดอ่ะตอนนี้แม่งมายิงผมอ่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยมีขยะว่ะ ตัดของดี
จะต้องเปลี่ยนไอดีแล้วปะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ๋อ
เลยหรอกเดี๋ยว storage มี storage จริงบ้างไหมเนี่ยกูขอร้องละนี่ไงเจออาหารแล้วไอ้ของเรานี่หว่าไอ้สัตว์ ของกู storage เมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออของเราน่าจะ
ตั้งแต่เหรียญนะผมยังไม่ได้เอาโปรแกรมมากระเดดคืนเลย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว cannon หู
Ahoy!
มาแล้วข้างหลังแจ็ค
ผมเจอเรือมันเกิดแล้ว
ข้างหลังมาแล้ว
ใช่ อ่าใช่ใช่มาแล้วหลังเรือ
ของหน้ากล่องนะดึงไม่ทันว่ะเนี่ยที่ดึงที่เอามาให้เนี่ยมันมีกล่องอันนี้มันแพงกว่านะ
ทันอยู่
มีกระสุนอยู่กลางเรือหมดแล้วตรงนี้
สองกล่องเนี่ยแพงกูแยกไว้ให้แล้ว
มาใกล้ยังอ่ะ
ถ้าลมส่งก็ได้อยู่อ่ะแป๊บเดียวนั่นแหละ
ได้อยู่
มาหน่อยมาหน่อยยิงเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ยิงสองกล่องซ้ายก่อนนะอันแพงก่อน ภารกิจนี้กินเต็มว่ะ นาวีซิล ว่ายน้ำข้ามเกาะ
เห็นแล้ว
เฮียจะมาเล่นเอาฮาไอสัตว์ แม่งเสือกเห็นอีก กินไม่เต็มนะ
เฮ้ยอย่างน้อย
ของหน้าเรือมันน่าจะ
เอาไปไม่หมด
ก็ของเยอะ
หลายเกรดแล้วนะ F เลยไหมอันนี้
อืม
F เลยเหรอจับเลยเหรออ๋อจับแล้วดีกว่า
ก็กูจับ
เอฟเลยพี่เพราะ
มาเดี๋ยวพี่ดึงเ
ออกมาใช่ใช่กูเป็น
ว่านี้มัน
ดี๋ยวพี่ยิงให้เดี๋ยวพี่ยิงให้
คนจับออกมา
ได้ได้
จับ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  หมดยังเจในเกาะ
หมดเหลือแต่กระโหลกโง่ๆละไม่เอาละ โอเค มาด้วยความเกรี้ยวกราดกลับมาแล้ว
พี่เดี๋ยวพี่ไปฝั่งขวาผมจะเอาป้อมเกาะยิง
เคลียร์
วนล่อเลย
ดูละ
ผมมีกระสุนเก็บใบอยู่เอาอ้วกขาหัก
โอ้โห
ผมขอกระสุนงูนะ
นี่อย่างของเย็ดเคเอาไปเลย
ผมมากระเนตขอผมมากระเนตไปบอก
กูเมาสองกระดูกแตกอ่ะ
วางยัง
ผมรอ tower ไหนดี tower นี้นะ
จะเอาสองเอาไม่เอาหรอกอยู่เรือสองคนดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าเฮ้ยข้างหน้า
tower หน้าเรือรอ
ของข้างหน้าเรือผี
ไปแล้วเว้ยเพื่อนเจอกัน เจอกันว่ะโหดิ่งมาลมส่งนะแป๊บเดียวถึงต้า
แป๊บเดียว
ผมมีเก็บใบมันผมมีเก็บใบ
เอาไงเราจะวนล่อเราวนล่อนะ
เดี๋ยวพี่วนรอบเกาะเล่นรอ
เออพี่วนรอบวนรอบวนรอบให้มันมา tower เนี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ไปดีดไป tower ได้น่ะ ยิงได้สองคนเลยน่ะ
ก็ได้ไงแล้วแต่มึงอ่ะแต่ถ้ามึง
ได้นะ
เดี๋ยว
เอาไม่อยู่มึงกลับเรือ
วนเนียนๆนะ
มันแบบว่าอาริกาโต
มาแล้วมาขอบคุณมาขอบคุณ
ได้แล้วบอกเดี๋ยวกูเอาเรือมันก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเรือเร็วไปใช่ไหมเดี๋ยวเก็บใบให้
มันเลี้ยวประเด็นคือมันเลี้ยวขวาหรือเปล่า นั่นไงมันเลี้ยวมาคนละป้อมมึง
เออว่ะ พี่หักคืนหัก
เออกูรู้แล้วกูรู้
ไปฝั่ง พี่เจไป tower ฝั่งนู้นทำปะ tower ที่มันขึ้นตอนแรกอะ
โอ้ยเหี้ยก็ไม่ทันว่ะ
ฝั่งนี้มีป้อมตรงเกาะมีป้อมเจหนึ่งป้อม
ต้องฝั่ง นู้นต้องฝั่งนู้น
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว tower นี้
ตรงดินเลยตรงดินเลยตรงดินเลยตรงพื้นดินเลยมันจะมีป้อมนึงอ่ะป้อมเอียงข้างอ่ะ
พี่ว่าไง
สุดยอด สุดยอด
พี่ดิพี่ไปอีก tower
แล้วกู
ตัดเสาดิ
ไหม
นี่ไงกูอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยมาแล้ว
ตัดเสาได้เปล่า
เก็บใบแล้วอ่ะ
ตัดเสาได้ไหม
มันเก็บใบแล้ว
กูช้อนตูดนะ
ช้อนได้ช้อน โหกลางใบแล้ว
มันกลางใบแล้ว
งานมันหัก
ใบดาบ
ผมปาระเบิดไฟให้ขึ้นไม่ได้
ยิงได้แค่เม็ดเดียวได้อีกได้อีกได้อีกตรงนี้ได้อีก
ผมกลับเรือ
ป้อมนี้ต้าโดด
ได้
พร้อมป่ะไป
ผมมีเก็บใบอีก ผมมีเก็บใบอีกเม็ดนึง
เสากลาง เสากลางหักเสากลางหักกูยิงโดน
สวยเจเออสวยเจ เสาเราก็หักไหวเฮีย เอาเรือมัน
มันดีดคนเข้าก่อนเหรอวะ มันกูเห็นคนเลยเมื่อกี้
东西烧着，
กูกำลังขึ้นเรือมันนะถ้าขึ้นได้
这不是船长室后边烧
กูซ่อมเสาอยู่
啊，过来，
กูขึ้นเรือมันได้นะเนี่ยระยะเนี่ยบอกไว้ก่อน
เอาดิ
เดี๋ยวผมเชนให้
กูถอนสมอนะถ้ากูขึ้น
怎么卡的这么长？
โอเคพี่
มันกำลังกู้ไป อุ้ยเกือบไม่ขึ้น
ตอนนี้กูหันเรือสู้เลยนะมึงต้องจบแล้ว
พี่มีคนดักมีคนดัก
ไม่เป็นไร
มันปล่อยเสาแล้วสวย ถ้าจอดไหมได้พี่กำลังหันเรือ
ต่อหน้าหักต่อหน้าหัก
กูถอนสมอแล้ว
สวย เจสวย
พี่มีคนยิงผมอยู่
炮弹呀！
ผมต้องยิงคนจะปีนมาฆ่าผมนะ
我拉帆，我拉帆。
ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์เอ้ยโคตรแคบ แต่ถอนสมอแล้วน่าจะนวดได้ กูโดนอีผู้หญิงอีกแล้วไอ้ผู้หญิงแม่งตาดีชิบหายเลย มันตายหนึ่งนะมันตายห หนึ่งนะ มันตายหนึ่ง
เออต้ากดเวทดิกดเวทดิ
มาก็ดิมึงจะยิงกูได้เปล่า
สวยว่ะกูเอามันใบหลุดเลยอ่ะยัดเข้ ผมตัดเสาเขาได้แล้วเรือเขาช้าแล้วตอนนี้เราสบายแล้วตอนนี้เรายังไงบ้างวะโอเคอยู่ปะสบายอยู่ปะ
ในน้ำคนหนึ่งชุดเพลเลตรีเจนต้า
มันมาหาผม
ผู้หญิงนะตัวนั้นอ่ะเพราะผู้ชายอยู่นี่
ผมโลมากพี่
กูเกิดมาเติมแล้วกูเกิดมาเติมแล้ว ไอ้แจ็ค ไปบอดเปล่าไปบอดได้นะถ้ามึงจะไปบอดอ่ะกูดูเรือให้
What the fuck ไม่มันสไนใส่กู
สลับ เอาใช่เหรอ กูมา
Come on
นวดไปนวดไป งานมันเยอะแล้วว่ะแจ็ค เรือจะจมโอ้โหหนักมาก
โดนนวดไปเลย
เรือมันไม่มีใครอยู่เลยอ่ะแจ็ค จม
จมแล้ว
แล้วจมแล้ว
ไปริปเปอร์เลยดีกว่าทั้งนั้นนะ
ไอ้ต้ามยิงอยู่กับใคร วะ
Rolls on deck laughing.
มีคนมาหาผม เลือดผมเหลืออยู่ประมาณ5%นะพี่ตอนนี้
ไหนอะตรงไหนมาหามึงอะ
อาหารผมหมดแล้ว โอ้โหกระสุนผมเหลือแค่ลูกซอง2 เม็ดอะ ไอ้นี้บานาน่าพี่
เอานี่เอานี่ไม่เอาไว้ ต้าหลัง สเตลเกาะฟอร์ดแดมเนต
สวยไป
ไหว
มัน stack มาแล้วอันนี้มัน stack มาแล้วกี่รอบอ่ะสองรอบปะ
สอง
สองรอบอันนี้รอบที่สามปะเข้ารอบสามปะ
ไม่ขึ้นรอบสอง
คือรอบสองเหรอ
มันไม่ได้ฝังอะมันเอาไว้ในห้องเลยอะของทั้งหมด
เออใช่ใช่กูเห็นอยู่กูซูมแผนที่ดูอยู่เมื่อกี้ริปเปอร์4โหผัดกันพายได้นะเว้ย
โอ้ยเสี้ยนตามมือพี่
โอ้ยเฮีย ชัดเลยตอแหลสัตว์ <laughs> อันนี้ตอแหลของจริงไกลนะครับทุกคนรอสักครู่นะตอนนี้ก็คือ ใช้เวลามากๆกว่าจะไปถึงเกาะที่เราแบบจะไป stealth แต่เดี๋ยวนี้คนนิยมทำเยอะมากนะ
เรือมันยังไงบ้างมันกลับประจำที่ยัง
Fort Dam เนี่ย
แป๊บหนึ่ง
มัน stack ได้หลายรอบครับเราจะนอนรองนี่เหรอเราจะยังไงนี่แจ็คกูเห็นเรือมาแล้วแจ็คใกล้ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำ เจหลังเราเจ
แจ็ค เออเห็นละ
หนึ่งทีตาย
ไอ้เหี้ยความแตกว่ะต้า
เฮีย ต้าไม่ได้แล้ว
เอาเลยปะล่ะเพราะว่าเราก็ยิงบอสแป๊บเดียวเอาไหม
ต้องเอาเลยบอสมันน่าจะใกล้ตายแล้วเฮียมันลงมาไงวะ
ต้องเอาเลยเหี้ย
เอาไหมผมไปเรือมานะผมไป
มายังไงวะ
ชุดเพลเลตรีเจนใช่ไหมเมื่อกี้
เรือมานะ
ใช่ใช่
82,000 อ่ะมันเหลืออีกคนหนึ่งนะ เฮ้ยเราไปขึ้นเรือมันเลยไหมเหลือพี่ไปฆ่าคนหนึ่งก่อนเจมไปขึ้นเรือช่วยตาต้าก็ได้
ขึ้นเรือมาเลยพี่เดี๋ยวมันต้องกลับมาเรืออยู่แล้ว
เดี๋ยวกูขึ้นเรือไก่ต้ามึงก็ไปค่ายคนหนึ่ง
กูอยากจะบอกว่าลมส่งด้วยทุกคน
ตแตกก่อนดีกว่า อยู่คนเดียวเดี๋ยวตายเฮียกันพลาดไว้ก่อนเล่นชัวร์เกิดแล้วข้างบนเรือต้า
โอเค เฮ้ยมันสองคนเลย
ปืนใหญ่
ลง
เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ
กินกล้วย โดนเม็ดหนึ่งแจ็คตาย
สวยตาย
อีกคนนึงอะ
ตรงกูตรงกู
กับมึงอ่ะ
โอ้ผมยิงติด
เจ็บ
มันโลโลโล
ตาย ตายตายตาย
สวย
เรือเรามาแล้วพอดีเลย ไปทำบอส
คุณสูจอดเก็บของมาหน่อยนะ มีกล่องหอยมีอะไรด้วย
ขึ้นมาทำบอสเร็วด่วนเลย
ผมไม่ได้มีลูกซองด้วยเด็กเล่นเป็นหรอ
พี่เอาลูกซองมา
แต่คือบอสใกล้ตายแล้วแหละ
พี่เปลี่ยนลูกซองมาแล้ว
เดินไปดูมีหอกทะเลหรือเปล่า
ออกบนเรือมันไงที่เอาไปใช้หมดแล้วเหรอ
มีหอกเดียวพี่
มันมีธงอยู่อะธงเกียรติ5
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ลูกไก่แม่งลงมาเฉยเลย วู้เซ็งว่ะ
มี ammo crate ให้ข้างบน
เรือเรามาเก็บของทันไหมอะฮัลโหล
ทันสบายสบาย
โอเคทันนะไม่ธงมันจมไวไง
แดกกล้วยแล้วฮัลโหล ตาย
ตาย
จบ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  กินเต็ม พี่ผมจะยิง stronghold ทิ้งก่อนเลย พี่ออกนะ
เอาโอเคแล้ว เจก่อนออก
เดี๋ยวเบิ้งอย่าเบิ้งอย่าเบิ้งอย่าเบิ้ง ไอ้เหี้ยยิงไป2-3 เมตรตาย เอาเลยต้า
มันทำจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
จะเสร็จแล้วแล้วมันโห timing มันดีหรือมันอะไรยังไงวะ เฮ้ยกูเห็นเรือนะทางขวามือน่ะโหวางตรงไหน
นี่พี่เดี๋ยวพี่เดินตามผม
What's going on? What's going on? What? I don't understand what's going on here.